Welcome to GreenPirates. We specialize in crispy salad, a healthy snack made from vegetable. We delicately coat each leaf with our signature salad dressing, so that's why it's still crunchy, tasty, and not too dry. We gently bake it at low temperature, so we make sure that we keep all the nutrients, and also it has no MSG, no preservatives, and no gluten. So it's suitable for both kids and adults, for anyone looking for healthy snacks. So this is simply a new way for you to get daily dose of greens. So these all are superfoods. It's low calorie and high fiber. We guarantee our quality and taste. Every people try this and love it.
อืม
อันนี้เป็น original
อร่อยครับอร่อยกินง่าย
ใช่
อืม
อร่อยอร่อย
อร่อยค่ะ รสชาติพอดีค่ะ
ทานง่ายสำหรับคนไม่ทานผัก
อร่อยค่ะ ทานง่าย
จะแบบกินง่ายเป็นขนม อันนี้ดี
It's good. It's good. Thank you very much. ขอบคุณครับ
เราเนี่ยแตกต่างจากเจ้าอื่นตรงที่ว่าเราอ่ะจะนำผักไปคลุกเคล้ากับน้ำสลัดสูตรพิเศษ แล้วก็เอาไปอบด้วยอุณหภูมิต่ำเพื่อคงคุณค่าทางโภชนาการอย่างครบถ้วนค่ะ ผักของเรานะคะจะคัดสรรมาอย่างดีนะคะ ไม่มีสารฆ่าแมลงแล้วก็สารเคมีค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังไม่ได้ใส่ผงชูรสกลูเตน แล้วก็สารถนอมอาหารทำให้สินค้าของเราเนี่ยเชื่อได้เลยว่ามีคุณค่ากรอบอร่อย แล้วก็เหมาะกับผู้บริโภคทุกวัยค่ะ ผักหลักๆเนี่ยเราจะมี 3 ตัวนะคะ ก็จะเป็นเคลค่ะ แล้วก็มีซูกินี่นะคะ แล้วก็มี baby cos มีทั้งรส original แล้วก็รสเผ็ดทำให้การทานผักเป็นเรื่องง่ายขึ้นค่ะ แล้วเด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้ด้วยค่ะ เรามีการ collaborate นะคะกับทางแบรนด์ของ Crying Tiger เป็นรสชาติคือมีความ spicy มากขึ้น รสนี้คือ popular เลยค่ะ ถุงหนึ่งนะคะอยู่ที่ 75 กิโลแคลอรี่เท่านั้นค่ะ เทียบเท่ากับสลัด bowl เลยค่ะ มีวางขายที่วิลล่า ช่องทางออนไลน์ก็มีค่ะ Shopee Lazada ค่ะ นอกจากนี้เดี๋ยวในอนาคตก็จะมีช่องทางจำหน่ายเพิ่มมากขึ้นอีกเรานะคะ เป็นทั้งผู้ผลิตแล้วก็ผู้จัดจำหน่ายค่ะสำหรับคนที่สนใจที่จะมาให้เราผลิตให้แล้วก็ทำเป็นแบรนด์ของตัวเอง ทางเราก็ยินดีร่วมงานด้วยนะคะ